สวัสดีค่ะ อยู่กับ Assa Sanwithee นะคะ
เป็นทีมงานนะครับผู้จัดสร้างนะครับ
อาซ่า
ชนวนมวลสารพระกิ่งมงคลเทพประสิทธิ์พร้อมทั้งจัดสร้างพระกิ่งมงคลเทพประสิทธิ์นะครับ
แสนวิถี Channel นะคะ YouTube Channel อาซ่ามาม่าเกาหลี
ในวันนี้โดยได้นำชนวนมวลสารเข้าในพิธีมหาพุทธาภิเษกในวันนี้นะครับ
อาซ่า Business World อาซ่า Homemade สองศูนย์สองศูนย์นะคะ
ทั้งหมดทั้งมวลนะครับโดย คุณอั๋นโอกินะครับซึ่งเป็นผู้นำทีมงาน ทั้งหมดทั้งมวลวันนี้นะครับ
ขออนุญาตนะคะ
ได้มีโอกาสร่วมด้วยช่วยกันนะครับวันนี้ พระเถราคณาจารย์
จะเก็บภาพสมเด็จ
ทุกรูปนะครับที่มาหลากหลาย มาทั่วสารทิศนะครับทั่วประเทศไทยก็ว่าได้นะครับ
ห้าหก ห้าหกหกห้า เก้าปีที่ไม่ได้กราบสมเด็จนะคะ
ภาค อีสานกลางตกเหนือใต้นะครับมาทั้งหมดและที่สำคัญที่สุดจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
เก้าปี
สปป.ลาวนะครับก็ได้รับเมตตาจาก พระเถราคณาจารย์นะครับเป็นอย่างสูงนะครับซึ่งสืบทอดจากสมเด็จรุ่นนะครับ และลำดับต่อไปนะครับอีกฝั่งนะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับคุณโอกันตนานะครับคุณถาปกรณ์ดิษยนันท์นะครับ คุณสุภกลทีอนุศรีคุณสินเมืองทอง พันตำรวจยศวัฒน์งามสง่ารองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรมนทิชารักศิลป์พันตำรวจโทพิชิตเวชตะผัดนะครับ รองผู้กำกับสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์ ว่าที่ร้อยตรีประสิทธิ์ฉ่ำมณีนายอำเภอทุ่งเขาหลวง
คุณถาปกรณ์ดิษยนันท์นะคะ
นายแพทย์ชาญชัยวันทองผู้อำนวยการโรงพยาบาลทุ่งเขาหลวงพันโทสังคมแสนวังนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพไส
จากกันตนานะคะ
นายเฉลิมศักดิ์ทองพาดกำนันตำบลมะบ้านายยุทธนาสอนมั่น นายกองค์การบริหารส่วนตำบลมะบ้าคุณโจ้มหาเฮง
นี่คือตัวจริงเสียงจริงคุณถาปกรณ์นะคะ
คุณวีรยุทธ์วรรณรัตน์พันโทประภัสบุญยวัติวงศ์ ประธานชมรมข้าราชการบำนาญนางจันเพ็ญชัยน้ำอ้อมผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดนะครับขออนุญาตได้เข้าจุด เทียนพระพุทธมนต์นะครับอีกฝั่งด้านขวานะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญครับ
กราบขอบพระคุณเมตตาบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ทำให้เราได้มาอยู่ในพิธีนี้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ครั้งแรกในชีวิตนะคะ ครั้งแรกในชีวิต ครั้งแรกในรอบเก้าปีนะคะ
เรียบร้อยยังฮะ
จากวัดไตรมิตรนะคะ สู่ร้อยเอ็ด วัดบึงพระลานชัยนะคะ วัดบูรพาภิราม วัดสระแก้ว วัดกลางมิ่งเมือง วัดสว่างอารมณ์ วัดลาด วัดเวรุวัน วัดเกษมทรัพย์พัฒนารามนะคะ และทุกๆวัดที่ข้าพเจ้าได้ร่วมทำบุญนะคะ สาธุ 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 ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ TikTok แอท ไนน์ Assa Sanwithee นะคะ YouTube Channel ก็ Assa Sanwithee นะคะ Facebook Channel Facebook Page ก็ Assa Sanwithee เช่นกันนะคะ
ในลำดับพิธีต่อไปวันนี้เราจะได้ขอกราบอาราธนา ผู้เป็นพระมหานา